ทุกคนคะวันนี้เราก็จะมาเล่น Slash ทาวเวอร์ สอง กันเลยนะคะ
นี่ทุกคน ใครอยาก add เราเชิญ add
นี่ อันนี้เลย
เอ้ยไม่ดีกว่า
ถ้าใครอยาก add เรา add เลยนะ
เราไม่ให้ดู
เรา
เราไม่ให้ดู
ชื่อ
ทุกคนเราไม่ให้ดูนะ เพราะเราจะสุ่ม add ไง อย่าลืม
ที่มันไม่พอนะคะ ก็เลยต้องทำนี้
ชื่อเรา งั้นเดี๋ยวเราบอกชื่อก็ได้เนี่ย ตามนี้เลย เดี๋ยวขีดไว้ให้
เดี๋ยวเข้าไปนะ
นี่ทุกคนแบบนี้เลย
เธอเข้าร่วมฉันมาด้วย
เออน่ะ เราจะไปมือตบชัยชนะกัน
ใช่แล้ว ถ้าเราไม่ได้ก็คือ
ถ้าเกิด
ถ้าเราโมโหแล้วไม่ได้ก็คือจบ จบกัน
จบ
เอาซักเล่นสักเจ็ดนาทีเนาะ
แต่เราไม่เล่นเจ็ดนาทีเนาะทุกคน
แล้วเสร็จแล้ว แล้วพอเสร็จแล้วเราก็จะเล่นเกม Free Fire ด้วย แล้วเล่นคนเดียวอ่ะเราแบกตัวเองไหว แต่ถ้าเล่นกับเพื่อนแบกแบกไม่ไหว เพราะเพื่อนตายอยู่แล้วแหละ
ไม่จริงนะทุกคนเราไม่ ถ้าเกิดเราตายเราก็ตายเพราะมีคนแกล้ง แต่ว่าคนนี้เขาตายบ่อยมากตายไปห้าล้านสี่ล้านสี่
โอ้โหเก้าสิบเก้าคืนในป่าเธอนี่
สองหมื่นห้าพัน
อือหือ อันนี้
ทุกคนเราก็จะ
แล้วก็ไปต่อเลยฉันเจอเธอฉันเจอเธอ
ยืนทับแสงเลเซอร์อะไร
ตรงเนี้ยมันชอบมีคนมาแกล้งกัน แล้วมันก็ไม่มี
ทุกคนตรงนี้มันโทรกันได้นะอุ้ย
ตรงนี้มาโทรกันได้
ว้าย
เธอไม่มีใครแกล้งรีบมาเร็ว
ดีนะไม่มีคนแกล้ง
เซิร์ฟนี้ดี เซิร์ฟนี้ดี ไม่มีคน
ทุกคนถ้าเกิดมีคนโทรเราเราบอกเลยว่าได้เจอมือตบอรหันต์ได้เจอมือตบอรหันต์แน่นอน
แกล้ง โมโห โม ถ้าเกิดไอ้หน้าก็คือโมโหมากเลย
ว้ายทุกคนเราหลอดมาสี
อย่าพูดคำว่าลอด
ขอโทษนะขอโทษขอโทษขอโทษทุกคนเราเราเราลื่นมาสี
แล้วคือ
สุดท้าย
ตัวแม่แห่งการวอลฮอป เพราะเราวอลฮอปเป็นไง แล้วเพื่อนก็ชอบเรียกเราว่าตัวแม่แห่งการวอลฮอป แล้วเราก็มีตัวแม่แห่งการวาดรูปด้วย ใครไม่รู้ คือเพื่อนของเพื่อนเราอะ
นี่ทุกคน
มาตรงนี้
เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไปเลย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 หล่นมาสีเขียวเลยค่ะทุกคน
โอ้ทุกคนมันมีคนพูดแล้วเราสะแอคแอคแตกอะทุกคนมันมีคน
เอ๊ะ อย่าพูด
ทุกคนเราแตก
ตัวแตก
ไก่แดงไม่ได้นะได้ไก่ไอ้มันน่ะนึ่งไอ้ไก่
ในเซเว่น
ไม่ใช่ น้องๆเซเว่น
เจ๊จ๋าเอาโต๊ะไปกลางเลยใช่ไหมเอาโต๊ะไปกลางเลยใช่ไหม
แล้วก็กระโดดตรงตรงไอ้ตรงตรงเนี้ย
แป๊บนึงนะ หนูกลัวมีคนโทร
ห้ามโดน หมายถึงคนแกล้งอ่ะโทรภาษาอังกฤษแปลว่าแกล้งค่ะ จะไปเลยนะคะทุกคน
บางครั้งก็โทรเก้าห้าหกแต่เบอร์นี้ไม่มี
เรา ทำคลิปยาวๆเพิ่งได้วันนี้ค่ะ <laughs> เมื่อวานยังไม่ได้นะ เฮ้ย
อืม
เฮ้ย มันมีคนตอบเธอ
อุ๊ยแรงแรงมากใครกล้าตบใครกล้าตบ
ฉันอยู่สีอู้
โอ้โหปาดปาดปังแห้งทุกคนเอ้าเราก็นึกว่าสีชมพูอันนี้อ้าวเราเคยอยากสีชมพูแล้ว
สีชมพูคือสีข้างบนสุดเลยนะ
สีชมพูอะไรสีชมพูข้างล่างเนาะ
อ๋อ สีชมพูอ่อน
ทุกคนตอนนั้นเราเล่นซาแลบทาวเวอร์อะไรไม่
สามกับ
ไม่ใช่ตอนนั้นที่
สี่
ที่ลงไปเออสแลบทาวเวอร์เสียทุกคนตอนนั้นอ่ะเราเล่นแล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรรู้ไหม
หล่น
เราหล่นเราหล่นบ่อยมาก
คือแบบ
หัวจะปวด
เดี๋ยวก่อนนะฉันย้อนทางกลับมา คือมันอะไรวะ
เตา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 
ตรงนี้คือ สร้างต่อ
เตาง้อยเตาง้อยเตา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 ง้อย
อ๋อรู้แล้ว เรารู้แล้วค่ะทุกคนเรากดยอมรับไปแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นใครเรายอมรับหมดอะ
ถ้าเกิดเป็นคนหนึ่งเกาหลีอะยอมรับไหม
ยอมรับ
อุ๊ย
แต่จะคุยไม่ออกให้มินฉิกคุยให้
อ๋อพระเจ้าหงพระเจ้าหงช่วยข่อยแน่ช่วยข่อยแน่พระเจ้าช่วยข่อยแน่ข่อย
ตุย ห้านาทีแล้ว
ข่อยสิตายข่อยสิตายแฮว
อยู่ๆก็พูดภาษาอีสาน
บ่แม่น
ไปกินไส้กรอกอีสานมาเหรอ
ข่อยบ่ได้พูด
เราไปโทรคนกันเถอะตรงนี้เข้าไปได้เฮ้ยเข้าไปได้อย่าแกไอเบคอน
ทุก ทุกคนเกือบทุกคนเห็นใช่ไหมว่ามันจะเกิดบางสิ่งบางอย่าง
สองสองสอง
อะไรเกิดขึ้นกับเราทุกคนเมื่อกี้เพื่อนเราอะแยกร่างนะ
สองสองสอง
เฮ้ยมึงตบความลับเหรอ
สองสองสอง
ทุกคนเราอยากโทรคนมาก แต่เราไม่โทรดีกว่า ทางที่ดีอ่ะ เราห้ามโทรคนนะ กฎแห่งกรรมมีจริงอะทุกคน ไม่งั้นทุกคนจะแยกร่างแบบ เพราะเราเคยแยกร่างมาแล้ว ตอนเราโทรคน
ไปค่ะเราไปโทรคนกันค่ะทุกคน
ทุกคนคนนี้เขาชอบโทรคนใช่ไหม
เออเวลาโมโหชอบโทรคนจริงไหม
เจงเจง ทุกคนมีคนชอบ ใครชอบโทรคนกดหนึ่ง ใครไม่ชอบโทรคนกดสอง
กดสอง ในช่องเราด้วยนะคะอย่างที่เขาพูดอะ ตอนตอนนี้เราเล่นได้หกนาทีแล้ว
มันไม่จริงใช่ไหมอ่ะ
เราไม่เคยสิบนาทีเลยค่ะ
ตอนนี้เราเล่นได้แปดนาทีแล้ว
ห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ด รอให้เจ็ดนาทีคน
สามนาทีก็ได้นะ
เฮ้ย
น้องไก่ไม่เอาสิบไม่เอาสิบสามนาทีเหรอ ทุกคนคือลำบากลำบน เธอจึงไปหาคนดีกว่า ถึงฉันจะจนแต่ฉันก็ทุ่มเท ทุกคนเราเสียวมีคนว้าทุกคนเราหล่นนะ
มันมีคนตบหล่นเลยเจ็ดนาทีสามสิบสองแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ทุกคนเก้า
บ๊ายบาย